ขอย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ น้ำหนักเด้งขึ้นมาค่ะ ก็จากที่ประมาณ 50 51 นะคะ ก็เด้งกลับขึ้นมาเป็น 60 กิโล ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อ มันเลยทำให้หนัก 60 แต่ดูตัวใหญ่มาก
ปัญหาที่เล็กเจอนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ พอมีน้องเราคลอดน้องแล้วเนี่ยเรากลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือเราผอมแต่ว่ายังมีพุงอยู่ค่ะ ออกกำลังกายเท่าไรพุงไม่กลับไปยุบเหมือนเดิม ไม่สามารถมีกล้ามเนื้อได้
ได้ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับก็มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลเริ่มสูงนะครับไขมันสูงนะครับแล้วก็ไขมันตัวดีต่ำแฟนบอกว่ากลางคืนอาจจะนอนกรนค่อนข้างจะเยอะนะครับบางครั้งแอบเหมือนกับมีภาวะหยุดหายใจ
ปัญหาที่เกิดขึ้นพอเราน้ำหนัก 67 กิโลนะครับ ก็ทำให้เวลาตื่นนอนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเวียนหัว รู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกร่างกายเนี่ยจะเหนื่อยตลอดเวลา เราไม่รู้สึกกระฉับกระเฉง เวลาทำอะไรเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อน
ปัญหาของสุขภาพนะคะพี่สุเป็นคนที่ไม่อ้วนค่ะ แต่มีพุงและพี่สุก็พยายามออกกำลังกายไปวิ่งวิ่งติดต่อกัน และเป็นคนที่มีวินัยมาก 7 ปี ปรากฏว่าน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีเบรก
พอน้ำหนักเราเริ่มขึ้นมาเกงก็เริ่มเปลี่ยนไซส์ค่ะทำให้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเราก็เริ่มกลัวว่าเราปล่อยให้น้ำหนักขนาดนี้ค่ะโรคเรื้อรังก็มาเพราะเลข5เนี่ยมันก็เข้าสู่ว่าใบเป็นความเสี่ยง
ได้มีโอกาสนะมาเข้าโปรแกรมของ WeMadeIt ค่ะ ต้องบอกว่าโปรแกรมนี้เนี่ยลดลงไปถึง 10 กิโล แต่ที่มันมหัศจรรย์กว่านั้นก็คือสิ่งที่มันหายไปคือไขมัน แล้วสิ่งที่มันกลับมาคือกล้ามเนื้อจริงๆ
เข้าโปรแกรมเนี้ย Pose Up แบบวินัยสุดๆ 7 วันเนี่ยพุงเล็กหายไปเลยกล้ามเนื้อแบบซิกแพคก็เริ่มมาแล้วค่ะ ที่สำคัญคือไม่เหนื่อยไม่เพลีย แล้วก็ไม่โทรมเลย
เราออกกำลังกายเท่าเดิมนะครับแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแค่รู้หลักในการควบคุมโภชนาการ
ทำให้ผมรู้เลยว่าสิ่งที่ผมล้มเหลวมาตลอดเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร แล้วทำไมพอเข้าโปรแกรม WeMadeIt เนี่ยมันถึงสามารถประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักลงมาได้
7 วันเห็นผลเลยค่ะ เอว8เซนหายไปเลยนะคะ
เหลือเชื่อมากน้ำหนักเราจากที่แบบจาก58กลับมาสู่น้ำหนักที่51และที่สำคัญที่สุดเราดีใจมากๆก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังห่างไกลโรคแล้วค่ะ
โปรแกรม WeMadeIt เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เหมาะกับทุกคนทุกเพศแล้วก็ทุกวัยค่ะ ที่อยากที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแบบยั่งยืนนะคะแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแบบตลอดชีวิตที่สำคัญคือโปรแกรมนี้สามารถสร้างวินัยค่ะ ให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆนะคะ ไปกับกลุ่มค่ะ และที่สำคัญลดความอ้วนเนี่ยแค่ครั้งเดียวแต่ชีวิตเปลี่ยนตลอดชีวิตนะคะ
ลองเข้าโปรแกรม WeMakeIt กับเรานะคะ แค่ 7 วันเห็นผลทันทีชัดเจนเลยค่ะ
ทางเราเนี่ยมีกลุ่มโค้ชมีทีมในการช่วยทั้งออนไลน์และออฟไลน์สามารถเข้ามาร่วมกันนะครับ WeMadeIt เราทำได้
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 7 วันลดได้แน่นอน คุณจะได้ร่างใหม่กระฉับกระเฉง และเหมือนเป็นคนใหม่
มันเป็นอะไรที่เห็นผลลัพธ์จริงค่ะ ระยะเวลาอันสั้นเลยนะคะ 7 วันเห็นผล
ถ้าเราคิดว่าอยากเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องพยายามทำนะคะมันเป็นวิถีชีวิตเราอ่ะมันดูง่ายมากเพียงแต่เราต้องเลือกทานยังไงที่แบบมีผลดีต่อสุขภาพเรา